สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาไปรับของฟรีนะคะทุกคน ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนเป็นชุดเดรสสีฟ้านะคะทุกคน ง่ายมากๆเลย ถ้าเราใส่แล้วมือเราจะไปอยู่ข้างในด้วยนะคะทุกคน เป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูนะ เมื่อใส่แล้วนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เลยเราจะทำเป็น สองดี นะคะ ทุกคนแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนมือเราก็จะอยู่ข้างในแบบนั้นเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะทุกคนตอนหมุนหมุนดูก็จะเป็นแบบนี้เลยสวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกคนให้ทุกคนเข้ากลุ่มนี้มาก่อนเลยนะคะ ทุกคนถ้าทุกคนไม่เข้าทุกคนจะไม่ได้ของฟรีนะคะ ทุกคนใครที่เข้าไม่ได้นะคะ ทุกคนกรุณาไปละไปแบบไปลบกลุ่มเก่าๆออกก่อนนะ แล้วให้ทุกคนเข้าแมปนี้มาเลยนะคะ ทุกคนชื่อว่าหอคอยของว่านอาเซียนนะคะ ทุกคนเราจะทิ้งลิงก์แมปลิงก์กลุ่มไว้ให้คลิปนี้หมดเลย เมื่อทุกคนเข้ามาในแมปแล้วนะคะ ทุกคน quest จะไม่มาตอนนี้นะคะ ทุกคนเขาจะให้เรามาทำในเวลาห้าทุ่มของวันนี้นะคะ ทุกคน สิ่งที่เราต้องทำก็คือยืน เอ เอฟ เค ทั้งหมด หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ทุกคนตั้งแต่ตอนห้าทุ่มถึงตอนเที่ยงคืนครึ่งเลยนะคะ ทุกคนเมื่อทุกคนอ่ะยืน เอ เอฟ เค ครบทุกคนก็สามารถรับของฟรีได้เลยนะคะ ทุกคนของฟรีแจกทั้งหมด สองพัน ชิ้นนะคะ ทุกคนเราอาจจะมีสิทธิ์ได้นะคะ ทุกคนใครอยากทำก็ทำได้เลยนะคะ ทุกคนแต่ถ้าทุกคนอยากได้ให้ทุกคนอ่ะเข้ามาในเวลาสี่ทุ่ม สี่ทุ่มห้าสิบนาทีอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนเพราะว่าแมปอาจจะอัปเดตนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไม่ทันกันนะก่อนจะไปก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ